โซฟามาให้คุณยายนะครับผม
โซฟา อันนี้มันพับขึ้นได้เนาะ
มันพับขึ้นได้
มื้อนั้นมัน
มันพับได้มันพับลงได้นะครับ
ค่ะพับลงได้คันพับลงก็สิกว้างก็สิสามารถนอนได้เนาะค่ะ
ถ้าพับลงมันนอนได้2คนนะครับ FC
ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คุณยายก็นอน ผู้เดียวก็ได้อยู่เพิ่นก็เลย ตั้งขึ้นเนาะ
ครับ
เวลานั่งเพิ่นก็จั่งสิได้เอนหลังพร้อม
ครับ อืม มารอบก่อนมาไลฟ์สดก็ได้อันนี้ไปให้คุณยายแล้วเนาะ สำหรับโซฟาแล้วก็ ตอนแรกคุณยายว่า ตอนแรกยายว่ายายอยากได้อันแว่นตานี่
อยากได้แว่นตา
แต่ตอนนี้ยายเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะยายไม่อยากได้แล้วเนาะ
ไม่เอาแล้วมีแล้ว
ยายได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
ทีนี้ก็เลยอันรวมเป็นเงินมาให้คุณยายแทนเนาะเอาไว้ให้ยายเอาไว้ใช้เนาะยายเนาะ
เออ
ยายเอาไว้ซื้อหมากซื้อพลูกินเนาะยายเนาะ
เออว่าซื้อขนมซื้ออะไรกินปะ
ครับก็เลยว่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นเงินมาให้ยายอะ
เอาไปถูก
ให้ยายนะครับ
ครับ
ครับ
ขอให้มันคือเจริญเจริญไปเด้อขอให้รวยรวยไปทุกชาติทุกชาติทุก ไม่สู่สุตรีเรื่องวันนี้เลขอันนี้ขอให้ถูกเด้อจิตอายวันนี้
สาธุ
โอเค
ครับ วันนี้ก็มาถามแนวทางของคุณยายเนี่ยเนาะนะครับก็มีคุณยายนี่ก็มีฝันเพิ่มเติมไหมตั้งแต่ฝันต่องวดที่คุณยายได้เล่า ที่ว่ายาย
ไม่มีฝันหรอกฝันทีเดียวแต่จะหาบข่าวไปสีสนั่นแหละ
อืมครับ
หาบข่าวไปสี
ครับ
ทีเดียวเลยไม่เห็นฝันอีกฝันตั้งแต่ตองงวดหน่อยหาบข่าวไปสีนะ
ฝันตั้งแต่วันเลขออกวันแรกนี่ยาย
วันเลขออกนั่นแหละตองงวดเลยคำลงกับฝัน
อืม
หาบข่าวไปสี
ครับ
ประสานไปไอ้ที่แดงก็ว่าทางนี้ฝันสันๆทางนี้ก็เลยไม่เห็นฝันอีก
ครับ
ก็เลยเงียบมาที่เท่านี้ อันนี้เลยก็อาจารย์ท่านว่า
อ๋อ
761 791
อ๋อครับ
อืม
ในบอกอย่างนั้น
ค่ะ
งวดแล้วไม่ออกมาออกงวดนี้แหละ
ค่ะอันงวดที่แล้ว
อ๋อ
FC จำได้บ่ค่ะคุณยายบอกว่า ปู่ธุดงค์ให้มา1910เนาะ
เออ091บ่เออ 091
091
091
อืม
คันมันบ่ออกงวดเมื่อกี้มันสิออกมาออกงวดนี้แม่นบ่ค่ะคุณยาย
มันจะออกงวดนี้แหละ
แต่ว่า09ก็ออกไปแล้ว
91 09ออกแล้วมันก็จะออก91อีก61อีกนี่เอง
โอ้ค่ะ
อ๋อครับ
มันว่างานงวดนั้นไม่ออกมันจะออกงวดนี้แล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
ฉันบอกงานขอให้ออกเถิด ก็ได้สิไม่ซีถูกฉันจะได้ได้
อืม FC ถูกยายก็ดีใจด้วยเนาะ
ก็ดีใจด้วยแล้ว
อืม
ก็ตาม
ครับ ยายก็ชอบอยู่เนาะโซฟานี่เนาะยายเนาะ
ชอบอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้นอนเล่นดอกนอนกลางคืนก็นอนอยู่ในบ้านดอก
ครับ
ไม่ได้มานอนข้างนอกหรอก
ครับอันนี้ยายเอาไว้นอนเล่นตอนกลางวันเนาะ
เอาไว้นอนเล่นกันก่อนกลางวัน
ครับ
แต่ว่าแต่กี้คุณยายก็นอนสาดเนาะก็
ครับ
<coughs>
กลางนอนกลางวันก็ปวดหลังนะคะ
นอนฟังวิทยุ
อืม ครับ
ฟังเพลงฟังอะไรไป
ครับอืมก็ตอนแรกคุณยายก็บอกว่าอยากตัดไปทำแว่นสายตาเนาะ
เอออยากได้เว้นแหละก็เลยไม่ได้เอาดอก
ยายก็เลยเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วมันอยากหลายอย่างหลายแนว
ทำยากหลายอย่างเนาะยายเนาะ
เออ
ก็เลยเอาเงินไว้ให้ยายซื้อหมากซื้อพลูแทนเนาะยายเนาะ
เอาเงินไว้ซื้อหมากซื้อพลูกินไป
ครับ
ซื้อขนมขนมเขาเอามาขายก็จะได้ซื้อ
ซื้อ
กิน
ครับ กินจะได้มีแรงเนาะยายเนาะ
เออไม่ต้องแว่นก็มัน พอใส่ได้อันนี้ก็ใส่ไปเถอะ
ครับ
ซื้ออีกก็จะอยู่นานเท่าไรแล้วก็ตายไปเลย
อืม <chuckles> อืม แล้วก็มีเงินอีกจำนวนหนึ่งเนาะที่ว่าแอดมินเนี่ยได้ไปทำบุญกับ ท่านแล้วเรียบร้อยเนาะนะครับที่ว่า
ค่ะ
FC ฝากมา
แต่ว่าเราสิลงคลิปให้เบิ่งเนาะเพราะว่าไปไลฟ์สดเพิ่นบ่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็สิเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะคลิปที่ถวายเงินปู่นะคะ
ครับ ครับอืมครับ ในใจคุณยายนี่คุณยายชอบตัวไหนที่สุด เลขปู่กับเลขฝันยายนี่
เลขฝันน่ะ <coughs> ชอบ459เอ๊ะ
อืมยายชอบเนี่ย
ชอบ
มันฝันขาวแดงนี่ยายเนี่ย
เอ๊ะฝันว่าเขาเด็กน่ะ
อืม
ก็4554นี่ชอบอยู่
ครับโอ้54นี่ชอบเลยเนี่ยยาย
เออ54นี่ชอบ
อืม
ก็หาบเนาะหาบเข่าไปสีน่ะ
ครับ
แล้วก็บ่ฝันอีกเลยแม่นบ่ค่ะ
เลยไม่ฝันอีกน่ะ
ครับอืม
ปกติถ้าเป็นจั่งซี้นี่เลขมันสิเข้าแม่นบ่ค่ะ
เอออย่างแรกมันก็ขี้ข่าวแล้วขึ้นที่ก่อนก็ไม่ฝันอีกน่ะก็ได้ที่เดียวก็เร็วไปเลย
ครับอืม
เออ
หลังจากที่ปู่ให้เลขมา ยาวเลย
ยาวเลยไม่ได้ฝัน
อืมทีนี้ยายฝันว่า ตาพร้อมมาหา
เออฝันว่าตะพ่อมาหา
ครับที่นี่น่ะ FC เขามาคอมเมนต์ว่าตาพร้อมน่ะเสียชีวิตไปแล้วแสดงว่าเลขอยู่แล้ว
เออใช่เอง
อยู่จริง
เลขมันก็อยู่อันนี้ก็ดูไม่ฝันอีกเลยนี่นะตั้งแต่ฝันตรงงวดก็เลยหายไปเลย
ๆครับ
ก็ดูที่ฝันอีกมา
ครับ
ก็เคยฝันอย่างนี้ด้านแต่ฝันแล้วก็ฝันอะไรกินเหล้าฝันแล้วเขาเอาของมาให้อย่างนี้
อืม
กลงอยู่ตัวเดียวนี่แหละไม่เลื่อนไปไหน
อ๋อครับ
คืออย่างนั้น
ครับ
เออ
อืมมันเคยเป็นเนาะยายเนาะ
มันเคยมาอย่างนั้นเลยก็ฝันเรื่อยอยู่ดอกเคยถูกอยู่ถูกแต่เองดอกเนี่ยกับบาทที่บาทดอกตะโกนนะ
อืม ครับ
เล่นอยู่
ครับ
เข้ามาขายก็ซื้อไป
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ทีละใบทีละไอ
ครับ
เออ
อืมเขาได้มาขายก็ถึงได้ซื้อเนาะยายเนาะ
เขามาขายถึงจะได้ซื้อถ้าเขาไม่มาขายก็ไม่ได้ซื้อหรอก
อืม
ไปไหนไม่รอดหรอก
ครับจักก็สิได้ไปไหนเนาะ
อยู่ที่บ้าน เดินไปไหนรอด
ครับ อืม ก็ เดี๋ยวให้คุณยายนี่เอาเลขที่ท่านที่ปู่ให้มาเนี่ยเอาไปเสี่ยงเนาะยายเนาะ
เออแล้วจะเอาเสียง คืนนี้แหละ
อืม
ไปเขียนแล้วก็จะไปนอนทับบนบานสวดมนต์
อืม ครับ หาบข้าวยายตีเป็น544
เออ
หรือไม่ก็454เนาะยายเนาะ
เออ454
ครับ
เออนั่นแหละ
อืม
หาเขาก็495นี่แหละ
ครับ อันที่ท่านที่ปู่ท่านให้มาเนี่ยอัน761นี่ปู่ได้บอกว่าอย่าลืมหรือว่าอะไรไหมยาย
ท่านก็กินชัดมาแล้วให้ซื้อไปลองซื้อไปเถอะ
ครับ
เออ มันเขาออกกันแหละหมดแล้ว
อืม ให้มันยุ่งยากเนาะ
เออ791 761
อืม 761 791เนาะยายเนาะ
เออ อันนั้นท่านให้พิจารณา
ครับ เดี๋ยวให้คืนนี้ลองให้ยายเอาไปนอนเสี่ยงดูเนาะ
เออแล้วจะเอาไปนอนเตียงอีกคืนนี่
เผื่อ ครับเผื่อยายฝันดีเนาะ
เออถ้าฝันดีก็เนี่ยถ้าอยู่ที่ฝันว่าไงอีกถ้าไม่ฝันก็คือจิกหลงอันนี้แหละ
ครับ
เออถ้าฝันอีกก็ค่อยดูใหม่อีก
ครับ
ค่ะ
เออ
อืมถ้ายายไม่ฝันนี่แสดงว่าอยู่แล้ว
ถ้าไม่ฝันก็อยู่แหละ
ครับ
ไม่เลื่อนหรอก
ครับ
ถ้าฝันอีกก็ค่อยดูตัวใหม่อีก
ครับ
ค่อยฟังอีก มันยังอยู่หลายวันหรอก
อืม ครับ อืม761อันนี้ก็ไปเอาไปให้อั่น FC หยิบลอตเตอรี่เนาะยายเนาะ
เออ 761ไงไปยิบเอาลอตเตอรี่
ครับ
791
ครับ ก็9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ
เออ9กับ6ตัวเดียวกัน
ครับ ก็ให้ FC ตัดด้วยเนาะยายเนาะ
เออให้ทุกทีตัดเอาไป
ครับ อืม
ถูกมายายจะได้เรื่อยนะ
ครับ
อยากให้ถูกกิน
ครับ
ยายไม่ถูกแต่ช่างที่ยายไม่ไปซื้อไม่โลด
อืม ครับยายไม่ถูกก็ไม่เป็นไรดอกเนาะ
ไม่ไปไหนหรอกให้
ให้แต่ว่าแบ่งปันให้ FC เนาะ
ให้แต่ไม่ฟรีถูกเถอะ
ครับ อืม
ยายไม่ว่าไอ้หรอก
ครับ เดี๋ยว
ถูกแล้วก็ได้ให้สไลด์ก็เอา
ครับ
ไม่ให้ก็เลี้ยวไป
ครับ
ว่าไอ้หรอก
ครับ แต่ว่ายายก็โอเคแล้วล่ะเนาะทั้งโซฟาเนาะแล้วก็ เงินที่เหลือก็เอามาให้ยาย
เออ เออ
ครับ ให้ยายอวยพรให้ FC เด้อ
เออ สาธุขอให้มันสิรวยๆเด้อที่ให้ โซฟาให้เงินมานี่ขอให้อยู่ยืนยืนหนึ่งเด้อเจริญเจริญ ถูกหวยรวยเบอร์ไปเด้อลอตเตอรี่ถูกนะให้รวยๆไปเรื่อยไปเด้อ ทุกชาติทุกชาติเด้อตลอดปีนี่แหละขอให้รวยๆขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ครับ
ลอตเตอรี่นะถูกรางวัลที่หนึ่งนะถูก อายุวันโนสุขังพลังเด้อความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มี ให้มิตรีเจริญเจริญก้าวหน้าไปทุก <coughs> เดือนทุกปีเด้อ
สาธ
สาธุค่ะ
ุ เนาะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม